ที่นี่ความเฮี้ยนแต่ก่อนนี่เฮี้ยนแค่ไหนพี่เขาบอกว่าดุมากผีดุ
ผีดุจริงผมไม่เถียง
EP นี้นะครับเราจะไปตามเรื่องของพญางูดำ การเวลาผ่านไปนะครับยังไงก็แล้วแต่ความเจริญเข้ามาแต่ที่นี่ความเจริญไม่สามารถเข้ามาแทรกได้ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เขาบอกว่าเจอพญางู แล้ว ถนนตัดผ่านไม่ได้จำเป็นต้องตัดถนนเลี่ยงที่นี่ครับ
พุทธสถานที่ผู้คนกล่าวขานถึงความเฮี้ยน
การสร้างตรงนี้ผมสร้างขึ้นเพื่ออยากให้วัดนี่มีแก่น
ครับ
วัดนี่ร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครดูแลเลย
ครับ
พูดแต่ว่าผีหลอกพูดแต่ว่าผีดุ
ครับ
ค่ะ
พูดแต่ว่าที่นี่มีผีแต่ไม่ได้ถามผีว่าผีมีความเดือดร้อนอะไร
อืม
เอาละพี่สำลีเป็นคนเริ่มต้นสร้าง
คือจุดนี้
แกเล่าให้ฟังว่าแกเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิ
ถูกต้อง
ตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็มีเรื่องของผู้หญิงมาเข้าฝัน พี่เขาถึงได้เกิดสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา
ใช้คำว่าไม่เข้าฝันนะผิด ผมมีความมั่นใจในเรื่องของสมาธิผมเป็นศิษย์ของหลวงพ่อโตหรือพระครูอธรศิการอุปถัมภ์วัดพระเกศ
ครับ ก็คือพี่นั่งสมาธิอยู่
ใช่
ท่านมานิมิต
จริงๆแล้วผมเหนื่อยจากงานมาคือมือต้นโพต้นเนี้ย มันตายไปแล้ว มันร่มเย็นดีก็เลย
ที่เขาว่าเฮี้ยนใช่ไหมครับสมัยก่อนอ่ะ
เอาใช่ใช่มันมีที่จอดรถก็เลยจอดทำสมาธิ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาจากน้ำ บอกว่า เนี่ยลำบากจังเลยทั้งหนาวทั้งหิว
อืม
บุญก็มีเยอะนะท่านน่ะ ช่วยหน่อยได้ไหมขอพระสักองค์หนึ่ง
ขณะที่พี่นั่งสมาธิอยู่
ใช่แล้วเสร็จแล้วก็พอมีตังค์ตอนนั้นจัดรายการหลายคลื่น
อืม
เป็นนักจัดรายการวิทยุ
ธุรกิจดี
อ๋อ
ธุรกิจดีก็เลยสร้าง
ก็คือตอนนี้นะครับผู้ชมที่เรามาเนี่ยคือตั้งใจมาถ่ายและเกือบจะไม่ได้ถ่ายเนี่ยเนื่องจากว่าพุทธสถานวัดแจ้งเนี่ยเป็น พุทธสถานที่อยู่กลางถนนอยู่บนเกาะกลางถนนต้องหลบหนีอ่ะพี่เล่าต่อพี่
ใช่ คือเรื่องตรงนี้มาจากสื่อมวลชนทุกแขนงที่มาทำข่าวให้
ครับ
จะตีแผ่ไปเมื่อไรผมจำไม่ได้หรอกแต่ว่าประชาชนเนี่ยเข้ามาเยอะ
ครับ
ด้วยความศรัทธา ถนนเนี่ยอยู่ริมคลองชลประทาน เสร็จแล้วกรมชลประทานคงจะเกรงใจอ่ะหรือว่าให้ความศักดิ์สิทธิ์กับแผ่นดินตรงนี้เลยสร้างอ้อมให้อันนี้เราต้องขอบคุณเขา
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของผีดุ แต่เป็นเรื่องของความมีน้ำใจของกรมชลประทาน
นี่คือมุมมองของพี่
ใช่แต่คนอื่นผมไม่รู้นะ แต่ที่เนี่ยผีดุจริงผมไม่เถียงอ่ะ เห็น รู้ ยกตัวอย่างฤาษีสองตนน่ะ
ครับ
เด็กวัยรุ่นเนี่ยมันขี่มอเตอร์ไซค์กันแปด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 แต่แล้วฤาษียุค ยืนขึ้นแล้วชี้หน้า
เฮ้ย
ฤาษีสององค์น่ะผมเป็นคนสร้างมา
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเด็กกลุ่มนั้นไปหาผมที่วัดทองครุ พี่เผือกทำยังไงดีผมจะเล่นชื่อเผือก
โอ้ชื่อพี่เผือก
ผมบอกอ๋อก็พวกมึงทำระยำกันนี่โธ่แค่ยกล้อหน่อยเดียว บอกเอาอย่างนี้มึงไปหาผลไม้มาสัก5-6 อย่างเดี๋ยวกูจะพาไปขอสมาภัยแล้วอย่าทำอีกนะ
เลนนี่เอาจริงๆคือที่บอกว่าพญางูรออยู่จริงๆใช่ป่ะที่เราคุยกันในรถอ่ะ
จริงๆสิก็เราได้ตั้งสัจจะวาจาแล้วว่าเหมือนแบบจะมาถ่ายที่นี่นะให้คนได้รู้จักสถานที่ตรงนี้
ครับ ครับ
แล้วเลนก็แบบเหมือนเลนก็ได้ตั้งคือจิตเลนเห็นเป็นพญางูใหญ่ๆเท่ากับต้นตาลเลยล่ะแล้วก็เหมือนแบบเหมือนม้วนๆๆตั้งอยู่อย่างนี้ว่าฉันรอพวกเธออยู่นะอะไรอย่างนี้
มีไหมครับพี่เผือกพญางู
คืออย่างนี้พญางูเนี่ยก็คือ แม่เกล็ดแก้วไง
โอ
โอ้
เห้รอ
แม่เกล็ดแก้วระหว่างที่ อะไรนะยังไม่ได้แปลงตัวหรือว่าคุมแผ่นดินวัดร้างนี้อยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือพญางูตัวนี้
โอ้
ที่ชาวบ้านเห็นเนี่ยคือแม่เกล็ดแก้ว
ค่ะ
โอ้ท่านชื่อเกศแก้วเป็นพญานาคแหละครับ
ไม่รู้ตรงนั้นมีศาลเนาะ
ก็กึ่งงูกึ่งพญานาคแต่ก็มีบารมีแล้วกันเป็นดวงจิตที่คุมวัดอยู่
ที่นี่ความเฮี้ยนแต่ก่อนนี่เฮี้ยนแค่ไหนพี่เขาบอกว่าดุมากผีดุ
ก็เล่ากันมาตั้งแต่ตอนนี้ผมหัวงอกแล้วหัวงอกรุ่นก่อนๆนู้นก็โดนกันมาเยอะ
ครับ
ยกตัวอย่างเข้ามาทำร้านนวดข้าวกันใช้ควายนวด
ครับ
ค่ะ
มาแล้วไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว
อืม
ก็ ควายก็วิ่งหนี
โอ้
นะแล้วไปเจอไก่ป่าเอาหนังกระติกยิงให้ตายมาปิ้งกิน ก็ตัวเองก็โดนไม้ทิ่มตา
โอ้นี่
อุ้ย
ครับ
ผมฟังเรื่องนี้
อันนี้เป็นเรื่องจริง
ยิงไก่ป่าเสร็จแล้วกลับบ้านไปตัวเองมีอาการแบบแปลกๆแล้วก็ตาถลนเหมือนไก่ป่า
ใช่ แล้วที่สำคัญที่สุดเมื่อก่อนมีซากวัดอยู่
อืม
มีบุคคลที่มีอำนาจเรียกว่านักเลงหมู่บ้านก็แล้วกัน
ครับ
ค่ะ
เอารถมาขุดดินไปขายแล้วอะไรนะเจดีย์นี่ก็รื้อเพื่อหาพระ
ครับ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเขากลับไปฆ่าตัวตายเองนะแต่ผมไม่ขอบอกชื่อ
โอ้
ค่ะ
โอ้
ใช้ปืนลูกซองกรอกปากยิง
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวเอง
เขามีปัญหาทางธุรกิจหรือเปล่าครับ
เขาไม่ใช่
เจนไฟ
เรื่องมาจากเรื่องตรงนี้แหละ
นานยังครับเรื่องเกิดขึ้น
พ.ศ. 20 นิดๆสมัยนั้น
โอ้โห 40 ปี
มีบางคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอ ชี้เองตกใจเองเจอคนห้อยหัวลงมา
อันนี้มันก็มีนะมีหลายคนเจอแต่ที่เจอจังๆเต็มๆก็คืองูใหญ่
ครับ ครับ
ค่ะ
ฝางถนนอยู่เนี่ย
พูดอย่างนี้เหรอพี่
ครับงูใหญ่
ยังไงพี่เผื่อหันหน้านิดนึงพี่ยังไงนะพี่
เจองูใหญ่เนี่ยฝางทางอยู่ เมื่อเห็นเป็นงูแน่ก็เบรกรถแล้วก็คว่ำแล้วก็สลบบ้างถลอกปอกเปิกบ้างแขนหักบ้าง เนี่ยผมถึงมาสร้างตรงนี้ขึ้น งูใหญ่ตัวเนี้ย ตามความรู้สึกของผมและที่ผมรู้ก็คือแม่เกล็ดแก้ว
ค่ะ
อ่า
ท่านเจ็บปวดที่วัดท่านพัง ท่านเจ็บปวดที่ท่านหิวโหย
ครับ
อืม
เราก็เลยสร้างให้
ค่ะ
ที่พี่นั่งสมาธิเริ่มต้นจากต้นโพต้นคุณผู้ชมอ่ะตามมาครับคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับ
เหลือซากแค่นี้ครับ
คือต้นนี้เป็นต้นโพที่เขาบอกว่าเฮี้ยน
ต้นเดิม ใช่
อาถรรพ์แบ็คโฮ มาขุดโดนกิ่งหักเครื่องดับเลยสมมติกลับบ้านตายไม่ทราบสาเหตุ
มีจริงครับ
เขาบอกว่าคนน่ะนอกจากเห็นงูใหญ่ ตัวเท่าต้นตาลแล้วอ่ะเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงแก่ผู้หญิงชราหลังค่อมผมยาวดำเดินวนรอบตาสีแดง